สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Green Head Studio นะครับ วันนี้ครับก็จะมา ตอบคำถามอันนึงนะครับ ที่มีคนถามมานะครับว่า ท่อ คอท่อร้อยสิบนะครับ มัน สามารถใส่กับร้อยยี่สิบห้าได้ตรงรูหรือเปล่า ก็ ก็ตรงรูนะครับ เขาถามมาว่ามันสนิทหรือเปล่าครับ ตั้งแต่ที่ผมใส่มาประมาณ ปีกว่านะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ รูทุกรูก็สนิทดีนะครับ สนิทดีครับไอ้ตรงคอต่อก็สนิท นะครับผม สภาพท่อปัจจุบันก็จะ ดูเละๆหน่อยนะครับ เป็นสนิม เพราะว่าผมเพิ่งไปผ่าท่อใหม่นะครับ แต่ก่อนมันเป็นผ่า แบบแป๊บตะแกรงนะครับ แป๊บครึ่งใบตะแกรงครึ่งใบนะครับ อันนี้ผมเอาไปผ่าเป็นผ่าหมกนะครับ ก็จะดังเงียบลงนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมถูกตำรวจจับนะครับ ก็เลยต้อง ไปผ่าใหม่ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วแล้วก็ รั่วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ต้องสตาร์ทเท้าครับไม่มีสตาร์ทมือ เสียงเครื่องก็จะดังหน่อยนะครับ เพราะรถเก่านะครับ เครื่องก็จะดังประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ ไม่รั่วนะครับ ถ้าเกิดรั่วจะได้ยินเสียงลมนะครับ แต่นี้เงียบสนิทเลย เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็ไม่รั่วนะครับ ใส่ได้ปกตินะครับ อันนี้คอท่อ ไม่รั่วนะครับ เสียงท่อจะประมาณนี้ ก็จะให้ดูรถโดยรวมนะครับ รถก็ ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ก็จะแต่ง เท่าเดิมนะครับ ไล่น็อตอย่างเดียว ว่าจะหาโช้คใส่อยู่นะครับ เป็นโช้คไวเอสอะไรพวกนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ